อ่ะ
เต้นเต้นเต
มีอะไร
้
แตนแตนแตนโอ้โห
นว้าว เทสหน่อยนะอร่อย
อันนี้กินกี่คนเนี่ยทำไมเยอะมากเลย
กินสองคนพี่กับหนู
สองคนพี่กับน้องโอ้โห
อร่อยนะหนูต้องลองดูก่อนนะ
นี่ อ่ะลองลอง
พี่รอเขากิน
ขาหมูขาหมูพะโล้
ไม่รู้ตอน
ใส่ใส่หมูสามชั้นด้วยใช่ป่ะเนี่ยโอ้โห
อืม
อันนี้ฝีมือน้องเขานะเนี่ย โอ้โห
อืม
วันนี้ฝีมือน้องทั้งหมดเลยดูดินะแกงเผ็ดอะไรจ้า
กระดูกหมูค่ะพี่
อ๋อกระดูกหมูผัดคั่วคั่วคั่วอะไรพริกแกงคั่วพริก
ว่าพริก
คั่วพริกกระดูกหมูอ่ะ
อืม
สุดยอดแล้วนี่น้ำพริกคลิปที่แล้วเราบอกแล้วว่าเราจะโชว์ ให้ดูว่าสตอมาจากใต้ ต้มมะเขือต้มสตอแล้วก็หน่อไม้
อืม
เหม็นแต่อร่อยนะจ๊ะ <laughs> โอ้โห ฟางชิมพริกชิมพริกยัง
ไงนะ
ชิมน้ำพริกยังหนู
ยัง
น้ำยาน้ำยาหยดน้ำยาหย้อย อร่อยเยิด
หนูกำลังมาหา
หนูหาอะไร
ที่ใส่เปลือกแล้วก็
เออนั่นแหละใส่ไป โหชิมในนี้ก่อนเลย โอ้โหน้ำพริกขอบอกว่า
อร่อย
สูตรพิเศษอร่อยเนาะ มันไม่เหม็นกะปิเลยเนาะ
เดี๋ยวชิมก่อน
เอาสตอมา จัดไปหนู โอ้โห โชว์ก่อน อะไรจะขนาดนี้ เม็ดเป้งๆสตอข้าวนะทั้งหวานทั้งมันอร่อยใช่ไหมน้ำพริกโอเคไหม
อืม อืม
มากไหม
โอเคเลย
บอกแล้วไม่เชื่อว่า ดูดูเม็ดสิ
กินเสร็จขอกลับบ้านด้วยนะ
พี่น้องทุกคนเอาแน่นอนน้อง อันนี้สำหรับ
ว่า
การทำที่ให้น้องเก็บไว้กินแบบเป็นระยะเวลาที่
ข้ามปีเหรอ
อดอยาก <laughs>
นึกว่าข้ามปีพี่
เมื่อไหร่อดอยากก็อย่าลืม
อืม
ปกติเขาไฮโซนะ ต้องนู่นอะไรนะร้านอะไรนะลมใสลมโพนู่น <laughs> โอ้ยสุดยอด
อืม ต้องตักทีละเยอะ
ตักเยอะๆ แล้วสตอนะเคล็ดลับนะ ที่จะไม่ให้เหม็นนะคืออะไรทานทั้งเปลือก
ๆอืม
ผู้ใดมักแบบใดก็เอาโลดบอกดิอืม นี่ทั้งเปลือกทั้งเม็ด มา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 
ทานทั้งเปลือกในกรณีที่
สดสดก็ได้ต้มก็ได้หนูมัน
คนไม่ใช่ อ๋อจริงเหรอ
ความฝาดเนี่ยมันจะช่วยรักษาแผลในกระเพาะในลำไส้
อืม
เพราะว่าส่วนมากสังเกตว่าเราจะทานแบบไอ้อะไรพวกเผ็ดๆอ่ะ ถ้าเราทานไอ้พวกผัดฝาดเข้าไปเนี่ยเราจะไม่ปวดท้องอืม
อืม
อืม อืม อืม
รุ่นนี้คงไม่ปวดแล้วมั้งเจ๊
อืมปวดใจเหรอ
อืม
อืม ปลาสลิดน้องเขาทอดฝีมือเลย สีน่าทานไหมคะเพื่อนๆดู อืม ปลาสลิดปลาทู อันนี้ก็แกงสายบัวปลาทูเหมือนกัน อื้อหือ นานๆที่จะได้ meeting
อืม
อาหารบ้านๆเอออาหารพื้นบ้านนั่งกับพื้น อืม
เนาะ
อืม ของแท้
ได้อรรถรส
อืม ของแท้ ใครเคยเจอน้ำพริกแบบเป็นกะละมังแบบนี้มั้งเนี่ย สองคนนะเนี่ย อืม
เนี่ยอร่อยจริงๆดูนะ
อร่อยจริงๆอืมโอ้โห แล้วดูหน่อไม้เขาสิเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆ นี่มาจากใต้นะ จังหวัดตรังนะคะ เนี่ย อื้อหือ โอ้โห อะไรจะใหญ่ปานนั้น บาดพี่โต <laughs> บักขนาด โอเค
ชอบบักเอก
ถ้าบักเอกเหรอ บักเอก โอ้ย ตายแล้ว ถ้าบักเอก ไปแล้วนะพี่น้องจ๋า เราไม่ทันเขาแล้ว เขาเอาท่อนบักเอกไปแล้ว <laughs> ต้องรีบ ต้องรีบตามแล้ว โอ้โห
อืม
วันนี้ กินสามวันก็ไม่หมดดูสิทุกคน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะเพื่อนๆ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ